หากจะเร่งขับเคลื่อนโครงการ CCS ต้องมาจากความร่วมมือจากทุกภาคส่วนค่ะ เพื่อขับเคลื่อนทั้งระบบรวมถึงกฎหมายกฎระเบียบต้องให้ชัดเจน พร้อมออกมาตรการจูงใจด้านการลงทุน และนโยบายคาร์บอนเครดิต เพราะหากหวังจัดการกับปัญหาก๊าซเรือนกระจก และบรรลุ Net Zero ต้องอาศัยเทคโนโลยี CCS เพราะการปลูกป่าเพียงอย่างเดียวไม่พอค่ะ
Y WORLD
เมื่อพูดถึงการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะคะ โดยมีเป้าหมายที่จะบรรลุความเป็นกลางทางคาร์บอนในปี 2050 และการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ในปี 2065 เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ด้านกลุ่มปตท.ค่ะ ได้นำร่องศึกษาความเป็นไปได้การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดักจับและกักเก็บก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ภายใต้โครงการ Eastern Thailand CCS Hub บริเวณพื้นที่ปฏิบัติการของกลุ่มปตท.ใน EEC จังหวัดระยอง และจังหวัดชลบุรี เพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของอุตสาหกรรมในกลุ่มปตท.และกลุ่มอุตสาหกรรมอื่นๆในพื้นที่ใกล้เคียงค่ะ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่หลายๆประเทศวางแผนให้เป็นเทคโนโลยีหลักในการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศได้ในปริมาณมากกว่าเทคโนโลยีแบบอื่นค่ะ ปัจจุบันนะคะ เฉพาะภาคอุตสาหกรรม ไทยมีจำนวนการปล่อยคาร์บอนปี 2022 สูงถึง 250 ล้านตัน หากจะลดคาร์บอนทั้งหมดนะคะ จะต้องปลูกป่าถึง 160 ล้านไร่ค่ะ แต่ประเทศไทยทั้งประเทศมีป่า 321 ล้านไร่ค่ะ ซึ่งต้องเปลี่ยนประเทศครึ่งประเทศเป็นป่า ดังนั้นค่ะ สิ่งที่ทั่วโลกนะคะ ให้ความสำคัญเวลานี้คือเทคโนโลยี CCS ซึ่งดูเหมือนจะเป็นเทคโนโลยีเดียวที่มีประสิทธิภาพโดดเด่นในการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ในปริมาณมากในปัจจุบัน แต่ปัญหาก็คือ 1 ค่ะ เทคโนโลยี and cost นะคะ ซึ่งปัจจุบันค่ะ เทคโนโลยี CCS มีโครงการที่ดำเนินการแล้ว และอยู่ระหว่างการพัฒนาทั่วโลก 350 โครงการค่ะ ที่ทั้งอเมริกา ยุโรป แต่ปัญหาคือยังมีต้นทุนที่สูงอยู่ 2 นะคะ Economic and Incentive การดำเนินการจะต้องมีมูลค่า ต้องมีผลตอบแทน เพราะลงทุนไม่ต่ำกว่า 2-3 พันล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ ดังนั้นค่ะ การนำผลประโยชน์เรื่องของคาร์บอนเครดิตจึงสำคัญค่ะ ภาคนโยบายจึงต้องทำให้ชัดเจน 3 นะคะ Environment and Public ค่ะ โครงการ CCS นะคะ เป็นโครงการใหม่ ไทยต้องสร้างความเข้าใจและการยอมรับจากมวลชน ยืนยันได้ถึงความปลอดภัยจากการดำเนินโครงการค่ะ และ 4 ค่ะ Regulation and Liability กฎหมายและกฎระเบียบนะคะ เป็นปัจจัยที่สำคัญอย่างมากต่อการผลักดันให้เกิดโครงการดังกล่าวค่ะ ทั้งนี้ค่ะ กลุ่มปตท.นะคะ จะใช้ CCS เป็นหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญสำหรับเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนของประเทศไทย โดยดำเนินการผ่านโครงการ Eastern Thailand CCS Hub จะสามารถช่วย decarbonize กลุ่มอุตสาหกรรม ซึ่งเป็นการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เช่นโรงไฟฟ้า โรงแยกก๊าซธรรมชาติ อุตสาหกรรมปูนซีเมนต์และเหล็กเป็นต้นค่ะ โดยพื้นที่ที่มีศักยภาพอยู่ใกล้เคียงพื้นที่ระเบียงเขตเศรษฐกิจภาคตะวันออกค่ะ นอกจากนี้นะคะ พื้นที่ในการกักเก็บค่ะจำเป็นต้องมีการสำรวจทางธรณีวิทยาอย่างจริงจัง รวมถึงการเจาะหลุมสำรวจเพื่อศึกษาความเหมาะสมของชั้นหินปิดทับ เนื่องจากเป็นโครงการที่มีขนาดใหญ่มาก และเงินลงทุนหลายพันล้านดอลลาร์ทำให้ต้องมีกฎหมายเพื่อสนับสนุนการลงทุนและระเบียบข้อบังคับที่ชัดเจนค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ โครงการทางธรณีวิทยาของประเทศไทยค่ะ คาดว่ามีศักยภาพในการอัดกลับและกักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์ไม่ว่าจะเป็นการกักเก็บในชั้นหินกักเก็บปิโตรเลียมที่ผลิตไปแล้ว หรือชั้นหินอุ้มน้ำเค็มใต้ดินภายใต้มาตรฐานในการจัดการที่มีการทดสอบจนอยู่ในระดับความปลอดภัยสูงสุดค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ โครงการ CCS ในประเทศไทยจะเกิดขึ้นได้ไม่เพียงแค่เรื่องมาตรฐานของเทคโนโลยี เงินทุน และความปลอดภัยเท่านั้นค่ะ แต่ยังต้องอาศัยองค์ประกอบอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องนะคะ เช่น ด้านนโยบาย ด้านกฎหมาย และปัจจัยส่งเสริมการลงทุนค่ะ ซึ่งจะต้องได้รับการสนับสนุนจากทั้งภาครัฐ และองค์กรหลาย ๆ ฝ่ายในการผลักดัน และส่งเสริมการนำเทคโนโลยี CCS มาใช้ในประเทศไทยอย่างเป็นรูปธรรมตามเป้าหมายด้วยค่ะ
Y WORLD.